นี่ทุกคนเราอยู่ที่น้ำตกธารสน นี่เมื่อกี้เราลงไปชั้นที่2แล้วชั้นที่2ก็น้ำพอๆกับอันนี้เลย แต่อันนี้มันจะสูงกว่านะทุกคน นี่เห็นไหม อันนี้มันจะสูงกว่า นี่ เราไปดูใกล้ๆ นี่ อันนี้จะสูงกว่าชั้นที่2ที่เราไปเมื่อกี้นะอันนี้ก็คือชั้นที่1นะ สวยงามมาก สวยสวยสวยปะ เดี๋ยวกลับกันขึ้นไปถ่ายรูปกับดอกหอนนาคก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปอาบน้ำกัน